พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าทรงรู้จักฉันอย่างดี สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเริ่มต้นรายการวันนี้นะครับผมอยากจะถามคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่า เราเคยคิดเคยมีความปรารถนาที่อยากจะรู้อนาคตรู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับชีวิตของเราบ้างหรือเปล่าครับ ตอนเป็นเด็กๆนะครับส่วนตัวผมก็เคยคิดนะครับว่าอยากรู้ว่าอยากมีสายตาอะไรอย่างเนี้ยที่มองเห็นข้างหน้า ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรข้างหน้าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ขอบคุณพระเจ้าจริงๆคุณผู้ฟังครับที่พระเจ้าไม่ได้มอบอำนาจแบบนั้นให้กับมนุษย์ที่จะสามารถมองเห็นว่าเรารู้เรื่องเหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นอย่างดี เพราะว่าผมเชื่อว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดมนุษย์รู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าก็คงจะสยองหรือผวากันไปตามๆกันเลยทีเดียวเพราะว่าไม่รู้จะทำวางตัวอย่างไรจะไปข้างหน้าจะไปดีไม่ไปดีเมื่อรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นเป็นพระประสงค์เป็นน้ำพระทัยที่ดีเลิศของพระเจ้าที่ไม่ให้เราต้องรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับชีวิตพระเจ้าให้เราจดจำขนาดเรื่องในอดีตที่ผ่านมาก็จดจำได้แทบจะไม่หมดเพราะว่าความจำของเรามีความจำกัดตราบใดที่ไม่มีการทบทวนดีๆความจำเก่าๆบางอย่างก็หายไปเลยนะครับลืมเลือนไปนานๆถึงจะผุดขึ้นมาแล้วก็นึกขึ้นมาได้สักทีหนึ่งแต่ก็จำได้เขาโครงต่างๆก็เลือนลางเต็มทีบางครั้งบางคราวนะครับและพระเจ้าก็ให้ความสามารถของมนุษย์จดจำคือไม่ได้จดจำนะครับรู้ในปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอนาคตเลยซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดีผมรู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าเมื่อโตขึ้นจึงเข้าใจภาพนี้แต่ตอนเป็นเด็กมันก็คิดแบบเด็กๆนะครับผมเชื่อว่าเราอาจจะเคยมีความคิดอย่างนั้นหลายคนก็ยังหลงประเด็นในการดำเนินชีวิตนะครับมักจะไป หาผู้รู้หรือไปหาโอกาสเพื่อที่จะผ่านบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะรู้อนาคตของเราซึ่งแน่นอนไม่มีใครทำได้ในความเป็นจริงนะครับนี่ผมอยากจะพูดอย่างนั้นนอกจากว่าจะมีการแฝงด้วยฤทธิ์อำนาจวิญญาณอะไรต่างๆมากมายก็อาจจะพอเหมือนกับเป็นจริงแต่จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้พระเจ้าไม่ให้เราทั้งหลายมีอำนาจแบบนั้นมีความสามารถแบบนั้นนะครับดังนั้นเราดำเนินชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ ที่ผมเริ่มต้นรายการแบบนี้ไม่ใช่หมายความว่าเราจะมาคุยอะไรกันเรื่องนี้นะครับแต่ผมกำลังจะย้อนกลับมาถึงเป้าหมายที่อยากจะให้คุณผู้ฟังมีความจุดประกายความคิดด้วยกันอย่างนี้ว่าการที่พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตของเราการที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกแห่งทุกหนที่พระเจ้าทรงฤทธิ์และทรงบริสุทธิ์นั้นทำให้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ท่านนมัสการพระเจ้าองค์นี้และที่ท่านมีพระเจ้าทรงเป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของท่าน แล้วท่าทีที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นหมายความว่ารู้วิถีชีวิตของเราทุกสิ่ง รู้แนวความคิดทั้งหมดของเรา รู้ความลับที่เราคิดว่ามันเป็นความลับในที่มืดของเรา สิ่งที่เราแอบกระทำแอบซ่อนเร้นอยู่ที่เราไม่เคยบอกใครและไม่มีใครรู้ เราพยายามปกปิดมาโดยตลอด พระเจ้าทรงทราบทั้งหมด ในสิ่งทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราถ้าพูดในมุมแคบลงมาแบบนี้ เรานมัสการพระเจ้าแล้วเรามีความรู้สึกอย่างไร หลายคนมีความรู้สึกกลัวพระเจ้า อับอายหรือมีความรู้สึกไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพระเจ้า หรือว่าเรามีความยิ่งยำเกรงพระเจ้ามากขึ้น มีความรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของพระเจ้าว่าขนาดพระเจ้ารู้จักเราดีขนาดนี้รู้ถึงกำพืชก่อนที่เราจะมาหาพระองค์รู้ถึงวิถีชีวิตของเราในอดีตที่บางครั้งแสนที่จะเละเทะเต็มไปด้วยมลทินบาปบางครั้งเราเองคิดถึงอดีตตัวเองบางครั้งก็ยังนั่งขนลุกนั่งขนลุกขนพองนั่งอายนั่งมีความรู้สึกเจ็บปวดกับอดีตที่เราเคยทำมาในชีวิตช่วงที่ผ่านมาแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าองค์นี้ไม่เคยใส่ใจอดีตเหล่านั้นว่ามันจะมีผลอย่างไรต่อการที่พระองค์จะรักเรา มันมีผลแน่นอนต่อชีวิตของเราว่ามันจะส่งผลที่เราต้องรับผลอะไรต่างๆที่เราเคยทำไม่ดีไม่งามเอาไว้ในอดีตแต่ว่ามันไม่มีผลต่อการที่พระเจ้าจะรักเราหรือไม่ มันไม่มีผลต่อการที่พระเจ้าจะเรียกเราด้วยพระนามของพระองค์ด้วยการที่พระเจ้าจะเรียกเราใกล้ๆมาสถิตอยู่ใกล้เราแล้วก็ให้ความรักโอบกอดเราคุณผู้ฟังครับทุกครั้งเมื่อผมคิดถึงเรื่องนี้ผมมีความรู้สึก อบอุ่นและมีความรู้สึกอิ่มใจเมื่อเห็นว่าคนที่เราไว้วางใจ คนที่เราเชื่อใจหลายครั้งคนเหล่านั้นแหละเป็นผู้ที่แทงหัวใจของเรา คนเหล่านั้นแหละเป็นผู้ที่ทำลายความไว้วางใจที่เรามีต่อเขาลงจนไม่รู้จะทำอย่างไรต่อโกรธก็โกรธไม่ได้เกลียดก็เกลียดไม่ลงเพราะว่าบางทีเป็นคนที่เราเคารพรักบางทีเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเราหรือเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอะไรหลายอย่างคุณผู้ฟังครับบางครั้งเราก็ได้แต่หวานอมขมกลืนในลักษณะนั้นแต่ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ที่เราสามารถเทใจ อยู่กับพระเจ้าคุยได้ทุกเรื่องเปิดใจได้กับพระเจ้าหมดเปลือกไม่ต้องอับอายไม่ต้องปิดบังอะไรเอาไว้แม้เราจะพยายามปกปิดพระเจ้าอยู่ที่นั่นพระเจ้ารู้ทุกสิ่งขอบคุณพระเจ้าแต่พระเจ้ายังรักเรา พระเจ้ายังให้โอกาสเราพระเจ้ายังให้พระหัตถ์ของพระองค์อ้อมแขนของพระองค์มาโอบกอดเราผมรู้สึกอบอุ่นใจจริงๆเมื่อสัมผัสถึงความรักแบบนี้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าคุณผู้ฟังครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนกับผมแบบนี้ด้วยนะครับ ที่ผมยกเกริ่นนำเรื่องราวทั้งหมดแบบนี้มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเพราะว่าพระธรรมสดุดีที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งคือพระเจ้านั้นทรงอยู่ทุกที่ทุกแห่งเหตุฉะนั้นพระองค์จะรู้จัก แนวความคิดรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตของเราสำหรับมนุษย์ทุกๆคนไม่เลือกว่าจะเป็นใครนะครับ คุณผู้ฟังครับพระธรรมของพระเจ้าใน พระธรรมสดุดีบทที่139ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับเป็นภาพที่ดาวิด ได้ใช้สรรเสริญพระเจ้าสำหรับความสัพพัญญูญาณของพระองค์และการทรงสถิตอยู่ทุกแห่งหนของพระเจ้าและสิทธิอำนาจทั้งสิ้นของพระเจ้า ซึ่งดาวิดก็ได้สดุดีพระปัญญาอันสูงส่งขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ซึ่งการสดุดีพระเจ้านมัสการสรรเสริญพระเจ้าแบบนี้มีการใช้ในพระธรรมสดุดีหลายๆตอนด้วยกันหลายๆบทด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นการอ้อนวอนให้พระเจ้าที่จะมา ตรวจสอบชีวิตของเราเพราะเมื่อเห็นความยิ่งใหญ่ความสัพพัญญูญาณและความบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจึงเป็นการดีที่เราจะวิงวอนพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ให้มีโอกาสที่จะตรวจสอบวิถีชีวิตของเรา เพื่อที่จะให้ความบาปต่างๆนั้นได้เปิดเผยเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและได้รับการชำระล้างด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเราจะสามารถเข้าหน้าพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ดังนั้นเมื่อเราขอพระเจ้าช่วย ตรวจสอบชีวิตของเรา สำรวจชีวิตของเราและในขณะเดียวกันเราก็ได้เปิดใจร้องทูลขอพระเมตตาให้พระเจ้าดูแลเยียวยาความบอบช้ำสิ่งที่เป็นมลทินในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นผู้เป็นคนในสายพระเนตรของพระเจ้าให้สมกับการที่พระเจ้ารักเรานั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับในสดุดีบทที่139นี้นะครับข้อ1ถึงข้อ6ได้พูดถึงความสัพพัญญูญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าดาวิดได้เริ่มต้นพระธรรมของพระเจ้าในข้อแรกเลยนะครับว่าพระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ นั่นหมายความว่าพระเจ้ารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับดาวิดแสดงถึงว่าพระเจ้านั้นทรงสัพพัญญูญาณและพระองค์ทรงรู้ทั้งหมด ดังนั้นจึงเป็นการที่ดาวิดได้ตอบสนองต่อการที่พระเจ้ารู้จักเขาเขาดำเนินชีวิตให้ใกล้ชิดให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าชีวิตของดาวิดหลายครั้งได้ออกไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ทันทีที่เขาสำนึกได้และรู้สึกตัวเขาก็รีบหันกลับมาสารภาพและเริ่มต้นใหม่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านี่จึงเป็นข้อดีประการหนึ่งที่พระเจ้ารู้จักดาวิดเป็นอย่างดีและดาวิดก็กลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักและเป็นผู้ที่รู้จักพระเจ้าเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ในข้อที่7ถึงข้อที่12ก็ได้พูดถึงการทรงสถิตอยู่ทุกแห่งทุกหนขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งดาวิดได้เริ่มต้นในข้อที่7แบบนี้นะครับว่าข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับชีวิตของมนุษย์เราไม่ใช่ว่าจะดีจะบริสุทธิ์จะเชื่อฟังตลอดเวลา ทุกๆครั้งที่เราดำเนินชีวิตมันจะมีมุมมุมหนึ่งที่เราอยากจะซ่อนเราอยากจะหนีเราอยากจะหลบหรืออยากจะปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลานั่นเป็นธรรมชาติบาปของมนุษย์ดาวิดก็เหมือนกันทั้งๆที่เขารู้ว่าพระเจ้ารู้จักเขาเป็นอย่างดีใจเขาก็คิดเสมอว่าอยากจะหนีไปให้พ้นพระพักตร์ของพระเจ้าอยากจะหลบไปแต่เมื่อเขารู้ว่า พระเจ้าทรงสัพพัญญูพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งเขาจึงไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากพระเนตรพระกรรณของพระเจ้านั้นในมุมลบนะครับแต่ในมุมบวกกำลังหมายความว่าดาวิดซาบซึ้งถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าแม้ว่าเขาจะหนีไป ต่ำที่สุดในแดนมรณาหรือจะไปไกลสุดขอบฟ้าที่ใครๆก็ตามเขาไม่ได้อำนาจของความตายอำนาจของมนุษย์แตะต้องเขาไม่ถึงเอื้อมไม่ถึงแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอยู่กับดาวิดทุกที่ทุกแห่งที่เขาหนีไปที่เขาตกต่ำลงพระเจ้าก็อยู่กับเขานี่เป็นในมุมบวกที่เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราดังนั้นยามใดก็ตามนะครับที่เราตกต่ำเหมือนในภาษาอังกฤษที่บอกว่าวิญญาณจิตของเราดาวคือมันต่ำลงต่ำลงมันจะลึกลงไปแต่ว่าพระเจ้าก็อยู่ตรงนั้นรอเราอยู่กับเราที่นั่นขอบคุณพระเจ้าจริงๆคุณผู้ฟังครับอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งเราไม่จำเป็นต้องหนีครับแต่ว่าเมื่อเราตกต่ำลงหรือต้องระหกระเหินไปอยู่ตรงไหนก็ตามพระเจ้าอยู่ที่นั่นนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับเราจะมาศึกษากันต่อไปว่าพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้พูดอย่างไรสอนอย่างไรเกี่ยวกับฤทธานุภาพที่ ไร้ขีดจำกัดของพระเจ้านะครับ ผมจะนำพระธรรมสดุดีบทที่139มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้เลยนะครับตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไป มีใจความว่า ข้าแต่พระยาเว พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเว แม้ก่อนที่ลิ้นข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์จะขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออก หรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียวและความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวันความมืดเป็นอย่างความสว่าง เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดี โครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลับลี้ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ลึกแห่งโลก พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้น ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย ข้าแต่พระเจ้า สำหรับข้าพระองค์แล้วพระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่ง รวมกันเข้าก็มากมายนักหนา ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทราย เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสังหารคนอธรรมเสีย ส่วนเจ้าพวกคนกระหายเลือดจงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้าย พวกศัตรูของพระองค์ใช้พระนามไปในทางที่ผิด ข้าแต่พระยาเว ข้าพระองค์มิได้เกลียดผู้ที่เกลียดพระองค์หรือ และข้าพระองค์มิได้ชิงชังผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์ดอกหรือ ข้าพระองค์เกลียดพวกเขาเข้ากระดูกดำ และนับเขาเป็นศัตรูของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ และขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้นะครับผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจสำหรับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่มาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ในข้อ 1 ถึงข้อ 6 นั้นเป็นการบอกถึงว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญู คือพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า OmniScience นะครับเมื่อเราอ่านกริยาที่ใช้เช่นพระองค์ทรงรู้จัก ทรงทราบทรงคุ้นเคยทรงล้อมคือปกป้องรักษาและทรงทำให้รู้ว่าเราเนี่ยไม่มีอะไรจะปิดบังหรือหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ ส่วนในข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 12 นั้นเป็นการกล่าวถึงว่าพระเจ้าทรงอยู่ทุกแห่งทุกหน ซึ่งในบางครั้งนะครับเรามีความล้มเหลว มีปัญหามีปมด้อยอยากจะหนีไปไกลๆไม่อยากเจอผู้คน แต่พระเจ้าทรงห่วงใยเราอย่างไรบ้าง เราจะได้เห็นว่าพระเจ้าทรงจูงเราทรงช่วยเราทรงสถิตกับเราทรงช่วยเรา แม้ว่าหลายคนเป็นคริสเตียนหลายครั้งก็ยังพยายามหันหลังหนีหายไปจากพระเจ้าแต่แน่นอนครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักพระเจ้าทรงเมตตาพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีที่ประเสริฐพระองค์ตามหาลูกแกะที่หลงหายให้กลับมาสู่อ้อมกอดของพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 18 นั้น พระเจ้าทรงฤทธิ์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์นั้นพระองค์ทรงสร้างเราอย่างมหัศจรรย์ พระองค์ทรงสร้างเราอย่างมีจุดประสงค์ เราไม่ได้เกิดมาเพราะความบังเอิญ แต่เราเกิดมาด้วยเจตนาที่ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพราะความบาปนั่นเองโลกจึงตกต่ำ เราจึงได้พบกับความยากลำบาก แต่พระเจ้ากำลังช่วยกู้เราฟื้นฟูเราให้กลับสู่ความสมบูรณ์ดั้งเดิมของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 24 นั้นบอกว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วสิ่งที่เป็นมลทิน ดังนั้นพระองค์ต้องการให้ทุกคนที่พระองค์ทรงสร้างและติดตามพระองค์นั้นเป็นคนบริสุทธิ์เหมือนพระองค์ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระธรรมสดุดีบทนี้เริ่มต้นด้วยการให้เราตระหนักว่า พระเจ้าทรงตรวจสอบชีวิตจิตใจของเรา และก็จบลงด้วยคำภาวนาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงตรวจสอบเรา เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมนิรันดร์ของพระองค์ และหากว่ามีสิ่งใดผิดพลาด เราก็สารภาพและเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ได้เสมอนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระคำของพระเจ้าวันนี้หวังว่าจะเป็นพรและเป็นข้อคิดสำหรับคุณผู้ฟังที่จะไม่ต้องหันหลังไม่ต้องหนีไปจากพระเจ้าให้เรากลับมาหาพระเจ้าอยู่ใกล้ๆอ้อมกอดของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรู้จักเราและพระเจ้าทรงพร้อมที่จะให้โอกาสเรากลับตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกครั้งเมื่อเราล้มลงหรือผิดพลาดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ฉันเป็นมนุษย์คนใหม่เกิดใหม่อยู่ในพระคริสต์ ฉันได้ชีวิตชีวิตชีวิตนิรันดร์ ฉันรอดพ้นแล้วรอดแล้วบาปร้ายตายนั้น องค์มหัศจรรย์พระเจ้านั้นสร้างฉันขึ้นใหม่ เพราะฉันได้เชื่อวางใจในเยซูผู้พระเจ้าทรงมา ไม่ถูกพิพากษาแล้วฉันรับการอภัย ไปสู่ชีวิตแล้วฉันวิญญาณภายใน เชื่อพระเยซูตายและทรงเป็นขึ้นมาใหม่นั้น ฉันได้ชีวิตชั่วนิจนิรันดร์ที่อยู่ของฉันบ้านฉันอยู่บนสวรรค์ สิ้นสุดกายนี้ฉันมีกายวิญญาณ องค์พระเยซูนั้นประทานให้ฉันฟรี อันธรรมชาติตัวเก่าบาปเก่าถูกเอาออกไป อันธรรมชาติความตายสูญหายไปแล้วไม่มี ธรรมชาติชีวิตพระคริสต์ให้ไว้แทนที่ องค์แห่งชีวิตในฉันนั่นคือพระเจ้า ฉันได้ชีวิตชั่วนิจนิรันดร์ที่อยู่ของฉันบ้านฉันอยู่บนสวรรค์สิ้นสุดกายนี้ฉันมีกายวิญญาณ องค์พระเยซูนั้นประทานให้ฉันฟรี อันธรรมชาติตัวเก่าบาปเก่าถูกเอาออกไป อันธรรมชาติความตายสูญหายไปแล้วไม่มี ธรรมชาติชีวิตพระคริสต์ให้ไว้แทนที่ องค์แห่งชีวิตในฉันนั่นคือพระเจ้า